น้องแมวChannel นะคะ วันนี้ก็มาทำละครสั้น FC เรื่อง แมว มนุษย์แมวแสนดีมารับสมัครงานกันอยู่ไปดูกันเลย ละครสั้นมาแล้วค่ะ วันนี้ ฉันจะมารับสมัครงานที่บ้านหลังหนึ่งของ ในท่านหญิงกับท่านชายกับ คุณหญิงกับคุณชาย กว่า นี่ท่านพี่เสียงอะไรเนี่ยเจ้าคะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไหนน้องออกไปดูหน่อยสิ ได้เลยเจ้าค่ะท่านพี่ โอ๊ยเสียงอะไรดิ ดังเป็นแต่ไกลเลย รีบเปิดประตูดีกว่า เธอเป็นใคร ผมมารับสมัครงาน ครับ เป็นท่านหญิง อ๋อได้เชิญเลยเดี๋ยวฉันจะพาแกเข้าไปในเกมของฉันนะ ขอบคุณมากขอรับ จ้า ท่านพี่ว่าไง น้อง หญิงของพี่ พอดีเขาจะมารับสมัครงาน เจ้าค่ะท่านพี่ อ๋อเหรอแล้วก็เชิญเลย เจ้าเริ่มงานวันไหน วันพรุ่งนี้ได้ไหม ได้ไหมขอรับได้หญิง ได้สิไม่มีปัญหาถ้าเธอทำงานดี ข้าจะให้เงินเดือนเพิ่มอีก 10,000 บาทเลยนะ ขอบคุณมากนะในท่านหญิง ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันยินดีเสมอ ขอคัดด้วยก ดีพี่ว่าไง เราไปเล่นกันไหม ก็ดีเหมือนกันนะน้องพี่ก็เบื่อเหมือนกันไป เราไปเล่นกันเถอะ โอเคพี่ไป เดี๋ยวไปขออนุญาตทั้งแม่กับทั้งพ่อก่อน ทั้งพ่อทั้งแม่เจ้าขา ว่าไงลูก ดูขอ อนุญาตไปเล่น นอกในวังนะเจ้าค่ะทั้งพ่อทั้งแม่ได้สิจ๊ะพี่เป็นใครเหรอจ๊ะพี่มารับสมัครงานพี่จะมาดูแลหนูพวกหนูไงครับ พี่ชื่ออะไร ชื่ออะไรพี่ชื่อเบียว ยินดีที่ได้รู้จักนะหนูชื่อ หญิงเจ้าหญิง องค์หญิงชื่อ เบลล่า พวกผิด หนูชื่อพิกุลทองส่วนพี่ชายของหนูชื่อว่าลุง ยินดีที่ได้รู้จักครับ น้อง พี่กุลทองกับน้องลุง ค่ะ ค่ะพี่ ไปพี่เราไปด้วยกันเถอะโอเคโอเคได้เลย ไปด้วยกันเถอะ มีน้ำพุด้วย15 ปีผ่าน วันผ่านไป นี่ ครบแล้วนะเจ้าไปนอนได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้เริ่มงาน ขอรับในท่าน กับนายหญิง เรานอนตรงไหนดี นอนตรงนี้ก็ค่ะ ตกใจ เราจะปล่อยพลังไปทำเพื่ออะไร นอนดีกว่า พี่ มืดแล้วเราเข้าไปนอนเถอะ เรา พี่ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสนุกหรือเปล่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องน้องแมวด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย